โอเคปิดฝา คลิกขวา ธรรมดาไม่เคยแดกกาแฟเลยครับผม แต่ว่าต้องลองหน่อยเพราะว่าเครื่องทำกาแฟเนี่ยมันดีครับผม อร่อยมากไอสัตว์มึงรู้เลยกูพูดอย่างนี้เนี่ยกูมีสปอนเซอร์ครับผม วันนี้ต้องขอบคุณ Shopee ด้วยนะครับก็เรียกว่าเป็นเว็บที่สั่งของออนไลน์ที่ตอนนี้มาแรงที่สุดนะครับผมอาจจะเล็งเห็นความ หน้าตาคล้ายกับพรีเซนเตอร์ที่ใช้อยู่ทุกวันนี้ใช่ไหมนั่นเด็กขยายาใช่ไหมในเรื่องกูเนี่ยวันนี้เนี่ยฉากของเรานะครับ ยัดแม่ไม่ใช่ทีวีไดเรกนะครับผมแต่ว่าจะมีความคล้ายคลึงหน่อยก็คือ Shopee น่ารักมากส่งอุปกรณ์ทำอาหารเพื่อสุขภาพมาให้พี่ทั้งหมดเก้าชิ้นด้วยกันเลยโอ้โคตรสปอร์ตดูดิว่าส่งอะไรมาบ้างนะครับผมอันนี้ดีเจภูมิชอบครับชอบหม้อครับผมหม้อกับกระทะ teflon จริงแล้วของพี่จะมีแบบพวกของซอกกราวซอกกราวหน่อยอันนี้ก็ดีเพราะว่ามันเป็น teflon ทำความสะอาดง่ายไม่ติดก็คือใครที่ทำมาทำอาหารแนวคลีนเนี่ยไม่ใช่น้ำมันนะครับมันต้อง teflon ทั้งนั้นแหละไม่งั้นอาหารของเราเนี่ยมันก็จะติดติดหม้อติดไหอะไรเงี้ยนะครับแล้วก็นี่เป็น induction ด้วยใช้ได้กับเตาทุกแบบครับส่วนวันนี้เดี๋ยวเราใช้ครับนี่หม้อแล้วเคทำไมแถวนี้มีแต่หม้ออันนี้เป็นหม้อ pressure cooker นะครับสำหรับใครที่ชอบแบบว่าทำอาหารให้มันรวดเร็วแล้วครับมันนุ่มขึ้นโดยเฉพาะอาหารคลีนเนี่ยพวกอกกอกไก่เนี่ยมันต้มบางทีมันจะมีความกระดาษความแห้งนะครับพวกนี้เนี่ยช่วยได้เยอะเลยเดี๋ยววันนี้จะมาลองดูนะว่ามันจะทำให้มันนุ่มขึ้นได้จริงหรือเปล่าส่วนตัวนี้พี่ใช้บ่อยอยู่แล้วนะครับสายคลีนต้องมี air fryer หรือว่าเป็นเครื่องทอดที่ใช้อากาศไร้น้ำมันก็สามารถที่จะทำให้เรา enjoy อาหารทอดได้โดยที่ไม่ต้องใส่น้ำมันเลยและบางทีเนี่ยมันสามารถที่จะ drain น้ำมันออกจากวัตถุดิบของเราได้ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะก็ช่วยได้เยอะนะครับ นี่คือเครื่องสกัดกากออกจากผักและผลไม้เราเรียกว่าเครื่องกับกากนั่นเองครับคนที่ชอบดื่มน้ำผลไม้เนี่ยทุกวันนี้ถ้าเกิดว่าไปซื้อจากตามห้างบางทีเราไม่รู้นะว่าผลไม้ผักที่เราซื้อมาเนี่ยมันดีหรือไม่ดีนะครับที่ว่าถ้าเกิดว่ามาแบบสายที่จริงๆเลยซื้อผักสดๆผลไม้สดๆแล้วก็มาคั้นกันเองตอนเช้าเลยดีกว่าอันนี้เจ๋งมาก ขอบคุณมากนะครับตัวนี้ เป็นคนหน้าหม้ออีกแล้ว หม้อเนี่ยมันหุงพวกธัญพืชอบธัญพืชได้อร่อยบ้านหลังเนี้ยมีทุกอย่างไม่ไม่มีหม้อหุงข้าวกับกาน้ำครับผมหม้อหุงข้าวส่งกาน้ำมาก่อนหน้านี้เวลาจะแดกน้ำร้อนนะครับก็ต้องต้มในหม้อนะครับ ส่วนกาน้ำนี้นะครับก็ดีมากเลยเพราะว่าไม่ต้องใช้น้ำที่กรองหรือว่าน้ำที่สะอาดแล้วมันสามารถที่กรองน้ำที่มีสารคลอรีนและก็สามารถที่กรองกลิ่นคลอรีนออกไปได้ด้วยสุดตีนครับฮัลโหลฮัลโหลเตารีดครับไม่ใช่มือถือนะครับผม นี่ก็เป็นเตารีดไอน้ำพิเศษเลยรุ่นอลังการมากอวกาศเยี่ยๆนะครับผมอันนี้จริงๆแล้วก็ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับการทำ อาหารแต่ว่าอาจจะด้วยสันดานและเป็นคนที่ไม่ค่อยได้ดูแลตัวเองเท่าไหร่เสื้อผ้าก็จะยับนะครับผมไม่ค่อยได้แต่งหน้าทำผมเท่าไหร่ทาง Shopee ก็เลยส่งมาให้เผื่อจะว่าได้ดูแลตัวเองแต่งตัวดีไม่ไม่ผมก็ตั้งคำถามนะครับว่า Shopee ส่งมาทำไมตัวนี้มีความพิเศษก็คือปรับระดับได้ถึงห้าระดับนะครับผมเก๋มากเลย ใครอยากซื้อต่อเดี๋ยววางขายครับผม แล้วสุดท้ายแล้วนี่ก็คือสิ่งที่เราใช้วันนี้ นี่ก็คือเครื่องปั่น วันนี้เนี่ยเมนูที่จะทำเนี่ยมันถือว่ากำลังเทรนด์อยู่สำหรับคนที่รักสุขภาพนะครับ แล้วก็คนที่กินอาหารคลีนกินอกไก่เยอะๆจนเบื่อ เพราะว่ามันแข็งมันแห้งและมันเหนียวหนืดคอเนี่ย อกไก่ปั่นนั่นเองครับถ้าพร้อมกันแล้ว เข้าครัว โอเคครับจริงแล้ว challenge ของการทำการทำอกไก่เนี่ยคือ เราต้องพยายามตัดความคาวแล้วก็กลิ่นคาวไก่ให้มากที่สุดนะครับผม เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยเอาจริงเลยนะ ครั้งแรกเหมือนกัน เปิดซิงเรื่องการทำไก่ปั่นเหมือนกันนะครับ ก็ลอง experiment ด้วยกัน แล้ววันนี้เนี่ย อกไก่ปั่นที่พี่จะทำเนี่ยเป็นอกไก่ปั่นสูตรแบบ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ fat ตามสไตล์ดีเจภูมิอยู่แล้วนะครับผม ธรรมดาก็เป็นคนชอบอกไก่อยู่แล้วนะครับผมแต่ไม่ชอบแบบ โลละแปดสิบอ่ะ ชอบอกไก่แบบชั่วโมงละสี่พันห้านะอันนั้นกะหรี่เอาละครับผมไก่ตัดออกมา โอ้โห ครับ เหม็นชิบหายครับผม คือบางทีเนี่ยมันอาจจะมี ความคาวหรือว่า เอ่อ พี่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่ามันเป็นกลิ่นที่อะไรเหมือนกันนะเนี่ย ไม่น่าจะมีกลิ่นคาวนะครับ ไม่น่ามีกลิ่น chicken ครับผม เราตัดให้เป็นชิ้นเล็กนะครับ แล้วเดี๋ยวเราก็จะไปล้าง และสิ่งที่ดีสำหรับการกินอกไก่ปั่นเนี่ยคือ เราสามารถที่จะเตรียมไว้ ทีหนึ่งได้เยอะๆเลย ใส่ตู้เย็นแช่ไว้แล้วก็ทุกเช้าหรือว่าช่วงไหนก็ตามที่เราอยากจะที่เราอยากดื่มเนี่ย เราค่อยมาปั่น ข้อดีของมันก็คือ มันลื่นมันมันกินง่ายและมันก็เร็วสะดวกนะครับ แต่ว่าสำหรับหลายคนที่ ยังไม่สามารถที่จะหาสูตรที่ดับความคาวของมันได้เนี่ย ก็อาจจะกินแล้วลำบากเหมือนกัน ส่วนตัวแล้วต้องยอมรับนะว่าพี่คนที่ไม่เคยกินอกไก่ปั่นเลย แต่ว่ารู้ว่าตอนนี้มันกำลังมาแรงมากในเทรนด์ของคนรักสุขภาพนะครับ เพราะหลายคนเนี่ยต้องกินแคลอรี่เยอะจนไม่สามารถที่จะแดกได้แล้ว เหนื่อย เอาแล้วครับ ขย้ำแบบ คือ ใส่เข้าไปในหม้อนี้เลย แล้วก็ ขย้ำให้น้ำความคาวมันออกมาเยอะสุดเลย บีบเยอะๆครับบีบเยอะๆจะสังเกตได้ง่ายมากเลยคือเวลาเราล้างเสร็จแล้วเนี่ยนะครับกลิ่นคาวเนี่ยมันจะหายไปเกือบหมดเลย มันจะเป็นกลิ่นที่เบาแล้วก็เป็นกลิ่นที่สะอาดดูน้ำดิ น้ำแม่งแบบว่าอย่างจังไรเลย เป็นเมือกเลย เช็คดูได้ด้วยการดมนี่แหละว่าไก่ของเราเนี่ยสะอาดหรือยังครับ หลังจากนี้ครับเอามาต้ม แล้วพี่ก็ใช้เครื่องต้ม pressure cooker นะครับสำหรับตัวนี้ก็ดีมากเพราะว่ามันเป็นรุ่นที่สามารถที่จะถอดฝามาทำความสะอาดได้ ใส่แป้งเข้าไป น้ำเดือดๆนะครับ เราเป็น ศูนย์เปอร์เซ็นต์ fat หมดทุกอย่าง แล้วก็เกลือ โอเค ปิดฝา เสร็จโคตรง่ายครับผมรอไก่สุกแป๊บเดียว โอเคน่าจะได้แล้วนะครับมาลองดูเข้าไปใกล้เนี่ยเห็นไหมพวกแบบว่า เมือกขาวๆคราบทั้งหลายนะครับไอเนี่ยมันก็คือเป็นความเป็นคาวไก่เหมือนกันเพราะฉะนั้นเดี๋ยวต้องมา drain อีกจุดเดียวเลยที่ทำให้ อกไก่ปั่นเนี่ยยังไม่ได้เป็นที่นิยม ระดับกว้างก็เพราะว่าความคาวมันนี่แหละแต่เราก็พยายามสกัดออกให้มากที่สุดนะครับ ถ้าอยากให้สะอาดจริงๆก็ลงแฟบแม่งเลยนะครับผมแต่อย่าแดกไม่ได้ครับก็เอาแค่น้ำเย็นนี่แหละ นี่ครับ ฉีกเลย ให้เละให้ละเอียดโอ้ยร้อน โอเคครับ ธรรมดาแล้วบางสูตรเนี่ยเขาก็จะใส่เป็นพวก เนย peanut butter อะไรเข้าไปใช่ไหมแต่ว่าการทำอาหารของสไตล์พี่ก็คือพี่จะพยายามตัดให้มันเป็นศูนย์ fat เลยเพราะฉะนั้นพี่จะไม่ใส่เนยเข้าไปแต่ทุกวันเนี่ย โลกมันก็เริ่มเปลี่ยนไปมันเริ่มที่จะมีตัวช่วยตัวแทนใหม่ๆนะครับตรงนี้พี่จะเป็นพวกกลิ่น vanilla butter คือบางคนเนี่ยเวลาทำเป็นสมูทตี้อย่างเงี้ยนะครับเขาจะทำใส่พวกช็อกโกแลตใส่กลิ่นวานิลาเข้าไปด้วยให้มันเหมือนกับเป็นนมปั่นหรืออะไรอย่างนี้เลยเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยพี่เคยทำอาหารกับตัว ตัวกลิ่นช่วยแล้ว ใช้ได้เลยทีเดียว เขาว่ากันว่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเราชิมอาหารหรือว่าพวกน้ำหวานเนี่ยลองปิดจมูกดูนะแล้วชิมน้ำ แอปเปิลกับน้ำส้ม เขาว่ากันว่าถ้าไม่ได้กินเนี่ยเราไม่สามารถที่จะแยกได้นะว่าอะไรคือน้ำส้มอะไรคือน้ำแอปเปิล ปากของเราเนี่ยมันสามารถที่สัมผัสมิติรสชาติได้ประมาณ สี่ห้า อย่างแต่จมูกเราเนี่ยได้เป็นหมื่นเลย เพราะฉะนั้นส่วนใหญ่แล้วอาหารคลีนของพี่เนี่ยมันก็คือการใช้จิตวิทยาเข้าไปพอเรามีกลิ่นของนมกลิ่นของมันกลิ่นของเนยเราก็จะรู้สึกว่าเฮ้ย อาหารคลีนนี้ มันรสชาติเหมือนกับอาหารที่มีมันเอาไปทอดเอาไปผัดกับเนยน้ำมันจริงๆแต่ในความเป็นจริงแล้วมันคือจิตวิทยาหมดเลยโอ้โห โคตรหอมอร่อยมากนะครับผม อีกอย่างที่เราใช้นะครับผมด้วยความเป็น ศูนย์เปอร์เซ็นต์ fat เราก็ใช้นี่ครับ เราจะขอไม่บอกอะไรนะว่า เป็นแบรนด์อะไรแต่นี่เป็น นมพ่องครับผม พ่องมันเนยพูดไม่จบนะครับผมถ้ามึงอยากให้กูโชว์โลโก้มึงทำเหมือนกับ Shopee นี่แหละถูกต้องโอนมาได้หมดถ้ากดตังค์นะโอนมาโอนมาเดี๋ยวก็จัดให้รอบหน้านะนมมึงดีนะนะแต่ไม่ยอมจ่ายให้ทีอ่ะเออดูตุดตุดขวดไปก่อน ถ้าเกิดว่าใครที่อยากจะได้ fat เพิ่มนะครับก็ใช้เป็นแบบว่า skim milk หรือว่าเป็น full fat milk ได้แต่ส่วนตัวแล้วพี่จะใช้นมพ่อง พ่องมันเนย ไขมัน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ห้าหมื่นห้าหมื่น ต่อรองก็ได้ราคา ใส่ไปนิดนึง โอเค จริงๆแล้วเนี่ย เขาบอกว่า คลุกไว้แค่นี้ แล้วก็ทิ้งไว้ในตู้เย็นได้เลยโลสองโลสามโลแล้วเมื่อไหร่ที่เราจะทานจริงๆนะครับเราค่อยๆเอาเราค่อยเอามันมาปั่นทานนะครับ โอ้โหเอาจริงนะกลิ่นแม่งโคตรดีเลยคือ อาจจะ work แต่รสชาติกูไม่การันตีนะแต่กลิ่นดีมากตอนนี้คือโอเค เอาละปั่นครับ ก็ ธรรมดาแล้วเขาบอกว่ามื้อหนึ่งควรจะได้โปรตีนประมาณสี่สิบกรัมนะครับ ควรจะเป็นอกไก่ที่ประมาณสัก สองขีด อันนี้มีนมอยู่ด้วยก็อาจจะเอาอกไก่สัก ขีดครึ่งแล้วที่เหลือก็เป็นโปรตีนจากนมเข้าไป โอเค ลองอันนี้ก่อน ชิมก่อน อืม รสชาติเยี่ยมมากครับผม ละเอียดมากชอบ โอเค เฮ้ย smooth มาก อกปั่นแก้วแรกที่เคยทำนะครับ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ fat ลองชิมก่อน กินบอกได้เลยว่าสบายมากเลยถ้าเกิดใครไม่รู้นะพี่เชื่อว่าใส่ไว้ในตู้เย็นเนี่ยเขาไม่รู้เป็นอกไก่ปั่น เพราะแม่งบีบความคาวไก่ออกมาแล้ว ใช้ได้ครับพี่ว่าอันเนี้ย work มากเลยสำหรับใครที่ train หนักๆแล้วก็เหนื่อยกับการกินอ่ะเพราะพี่เป็นคนหนึ่งที่สมัยก่อนเวลายก weight สร้างกล้ามเนื้อทีเนี่ยมันต้องกินข้าววันละหกมื้อเจ็ดมื้อกินอกไก่วันละสองสามมื้อละสองสามอกมันหนักแล้วมันเหนื่อยแล้วมันขี้เกียจอย่างเงี้ยคือตื่นมาตอนเช้ากระดกเลย แก้วหนึ่งเรียบร้อยนั่นแหละโปรตีนสี่สิบกรัมที่คุณต้องการนะครับผมถือว่าเป็น substitute ที่ดีและตอนนี้เนี่ยเขาก็ มีปั่นขายกันแบบว่าเป็นแบบสำเร็จรูป ready made ได้ไหมนึกออกไหมเยอะแยะมากมายเลยตอนนี้ก็ถือว่าเป็นเทรนด์อยู่ลองทำกันดูดีกว่าที่คิดนะครับสำหรับใครที่บอกว่าโอเคมันอาจจะกินยากนิดนึงก็ลองใส่พวก peanut butter เนยถั่วเข้าไปน่าจะช่วยให้มันมีความกลมกล่อมมากขึ้นแต่สำหรับใครที่บอกว่าสาย hardcore ต้องการความ lean และโปรตีนจริงๆเนี่ยมาสูตรนี้เลยรับประกันได้ว่ากินง่ายกว่าอกไก่ทั่วไปแล้วก็ไม่ได้ lean อย่างที่คิด สำหรับใครที่อยากได้เครื่องใช้ไฟฟ้าเก๋ๆแบบนี้นะครับเอามาดูแลรักษาสุขภาพของตัวเราเนี่ยมันจะมีเซลล์พิเศษเลยนะครับที่จะเกิดขึ้นเร็วๆนี้วันที่เจ็ดกันยายนนี้ Super Home Expo Day นะครับลดทุกสิ่งอย่างที่เกี่ยวกับเครื่องไฟฟ้าและของใช้ในบ้านครับแต่ถ้าใครที่พลาดวันนั้นเนี่ย <laughs> รอแค่สองวันวันที่เก้ากันยายนนี้นะครับกับ เก้าสิบเก้า Super Shopping Day ครับเราลดสูงสุดถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ มึงแจกฟรีดีกว่าไหม เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะแล้วก็สินค้าที่สตาร์ทราคานะครับเก้าบาทคือถูกมากๆเลยก็อย่าลืมเจ็ดกันยากับเก้ากันยานี้ที่ Shopee เท่านั้นนะครับผมกูโคตรชอบชื่อเว็บนี้เลยก็ลองไปทำปั่นแดกกันเอาเองก็แล้วกันนะครับสำหรับเอ่ออีอกไก่ปั่นของเราเนี่ยวันนี้ก็ต้องขอตัวไปแลกแล้วล่ะดีที่ส่งเครื่องรีดผ้ามาเกิดมาไม่เคยรีดผ้าเลยจะได้ไปหล่อๆนะครับเราเจอกันใหม่ได้เอฟหน้ากับคนหัวครัว